Pre-test ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด กัน เป็นตัว pre-test ของเราเนี่ยแหละ ยี่สิบเอ็ด ลบสามสิบเจ็ด ลบกับลบสี่สิบห้า ลบลบเป็นอะไร ลบลบก็กลายเป็นบวกไง โอเคไหมสลับที่กันบวกได้ไหม เขียนอย่างนี้ใครงงบ้าง ง่ายขึ้นปะมองอย่างนี้ง่ายขึ้นปะสี่สิบห้าลบสามสิบเจ็ดก็เลยได้แปดตอบเลยนะ ง่ายมาก ต่อมาจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบผลคูณจะเป็นจำนวนชนิดใด ง่ายมาก ง่ายสุดๆ พี่พูดอยู่เสมอ จำนวนเต็มลบคูณอยู่กับจำนวนเต็มลบก็ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเสมอ โอเคเปล่า แค่นี้เอง ต่อมาข้อ ยี่สิบสาม สามคูณสามเป็น เก้า ตอบเลยนะ ไปแล้วนะ ยี่สิบสี่ เจ็ดคูณลบเจ็ด จำนวนบวกคูณจำนวนลบต้องเป็นจำนวนลบ มีข้อเดียวตอบเลย เจ็ดคูณเจ็ดก็ได้ สี่สิบเก้า อยู่ดีก็เลยลบ สี่สิบเก้า เนาะ โอเคเนาะ ข้อ ยี่สิบห้า จำนวนบวกคูณจำนวนลบต้องได้จำนวนลบหนึ่งคูณกับจำนวนอะไรก็ได้ตัวมันเองก็คือ สิบเอ็ด นั่นเอง พี่ต้องทดเลขไหมเนี่ย มองแล้วตอบเลย โอเคเปล่า
อืมมันมีคำตอบสองอันเนาะแต่ว่าอันนึงมันใช้ไม่ได้อะ
ก็
ทำไมอะ
นี่เป็นสมการกำลังสองถูกปะนั้นตอนแก้อะ ย้ายข้างไปอะต้องใส่บวกลบถูกไหมแต่เนี้ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยบางค่าค่าลบอาจจะใช้ไม่ได้
อ๋ออย่างอันนี้เป็นความกว้าง
อืม
ซึ่งความกว้างมันไม่มีค่าลบ
ใช่ ดังนั้นเราต้องตรวจสอบต้องอ่านโจทย์ให้ดีว่าเนี่ย
อ๋อ
มันค่า x ของเราเนี่ยมันคืออะไร ต้องให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงด้วย เพราะบางครั้งคำตอบทางคณิตศาสตร์อาจจะไม่ใช่คำตอบในความเป็นจริงเนาะ
อื
อืม
อืมเป็นอย่างนี้
ม
เห็นปะ
อืมเข้าใจแล้ว
นี่เอง อืม
อืม